สวัสดีครับป้าเสือ กาแฟขายยังไงครับเนี่ย
ขายยังไงเหรอ ถ้ามีคนซื้อก็ขายจ้ะ ถ้าไม่มีคนซื้อก็ปิดร้านนอนจ้ะ
เอ๋ อะไรของป้าเขาเนี่ย คือผมจะถามว่ากาแฟของป้านะครับ ขายยังไง
ก็เทใส่แก้วนะจ๊ะ ไม่มีแบบห่อใบตองหรอกนะที่ร้านป้าน่ะ
หยืยนี่ป้าเขาเข้าใจผิดหรือฉันพูดผิดกันเนี่ยฮะ คืออย่างนี้ครับป้า ผมมาอยากรู้ว่ากาแฟป้านะขายราคาเท่าไหร่ครับ
โถ ก็นี่ยังไงล่ะจ๊ะ ป้าติดราคาเอาไว้แล้ว น้ำเปล่า 5 บาท กาแฟร้อน 20 กาแฟเย็น 25 บาทไงจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นผมเอากาแฟร้อนสองแก้วแล้วกันครับผม
ได้เลยจ้ะ งั้นหาที่นั่งตามสบายเลยนะ เดี๋ยวรอป้าแป๊บเดียว ได้แล้วจ้ะ กาแฟร้อนสองแก้ว รวดเร็วปานสายฟ้าแลบแป๊บๆ
โอ้โหกาแฟอย่างร้อนเลย อย่างนี้ต้องเป่าให้เย็นก่อน
เฮ้ย นายจะทำอะไรอะนายกระตวย นี่นายจะเป่าลมทำไมกันเนี่ยฮะ
ก็กาแฟมันร้อนนี่นา
นี่มันกาแฟร้อนแก้วละ20 บาทนะ ถ้านายเป่าเย็น เดี๋ยวป้าเขาก็คิดราคา25 บาทหรอก
เออ จริงด้วย งั้นกินมันร้อนๆแบบนี้แหละ ดีละ โอ้ย ก็มันร้อนไปถึงสาขาย่อยเลยอะ
ป้าป้ากาแฟหกครับ
ได้เลยจ้ะ มาเดี๋ยวนี้แหละ ได้แล้วจ้ะ กาแฟร้อนหก ตรงตามที่สั่งเป๊ะเลยนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับป้า ผมหมายความว่ากาแฟของเพื่อนผมหก
เข้าใจละ ของเพื่อนหกนะ
ก็เพื่อนขามดันไปบอกป้าเขาว่ากาแฟหกนี่นะ ก็เลยได้มาหกแก้วเลย
ได้แล้วจ้ะ กาแฟร้อนของเพื่อนหกมาแล้วจ้ะ แหม กินกันเก่งจริงๆเลยนะจ๊ะ จะรับอะไรเพิ่มอีกก็บอกมาได้เลยนะจ๊ะ
คือผมจะบอกว่าน้ำหกครับป้า
น้ำหกละจ๊ะ งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนะ
ก็ถูกของป้าเขานะ กาแฟของเพื่อนหกพอดีเป๊ะเลยอะ
น้ำหกได้แล้วจ้า กินกาแฟเข้าไปเยอะ กินน้ำตบท้ายหน่อยก็ดีนะ จะได้ฉี่คล่องๆจ้ะ
คือเพื่อนผมทำน้ำหกนะครับ
ทำน้ำเพื่อนหกนะจ๊ะ เดี๋ยวรอแป๊บจ้ะ
น้ำหก พูดอีกก็ถูกอีก กินกันฉี่ท่วมส้วมแน่เลยพวกเรา
น้ำของเพื่อนหกมาแล้วจ้า ดีจังเลยวันนี้ขายดีจริงๆ แค่พวกเธออย่างเดียวเดี๋ยวป้าก็ปิดร้านได้เลยเนี่ย
ป้าครับ ผมบอกว่ากาแฟหกป้าไม่เข้าใจเหรอครับ
กาแฟหกเย็นไหมจ๊ะ
เมื่อกี้ร้อนครับ แต่ตอนนี้เย็นหมดแล้ว
กาแฟเย็นแล้วสินะ งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนะจ๊ะ
คราวนี้ป้าก็คงเข้าใจสักทีนะ
กาแฟเย็นหมดแล้วได้แล้วจ้า แหมพวกเธอเนี่ยไปตายอดตายอยากมาจากไหนกันนะ กินจนกาแฟหมดร้านป้าหมดแล้วเนี่ย
ความจริงผมแค่จะขอผ้ามาเช็ดโต๊ะนะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะ งั้นเช็คบิลเลยแล้วกันนะจ๊ะ
หา งั้นพวกผมตายแป๊บนะป้าแล้วค่อยว่ากัน